ทำไมคริสต์มาสต้องสีเขียวกับสีแดง จริงๆ แล้วคริสต์มาสไม่ได้มีแค่สีเขียวกับสีแดง แต่ยังมีสีทองและสีขาวอีกด้วย ซึ่งทุกสีล้วนมีความหมายในตัวมันเอง เริ่มจากสีเขียวเป็นสีของต้นฮอลลี่ ซึ่งหมายถึงความสดชื่น ต่อมาสีแดงหมายถึงผลของต้นฮอลลี่ หรือสื่อถึงพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ถูกตรึงบนกางเขน นอกจากนี้สีแดงยังใช้สื่อถึงความรัก ความกล้าหาญ และความโรแมนติกอีกด้วย สีขาวสื่อได้ถึงแสงสว่าง ความสุข และความบริสุทธิ์ สีทอง หมายถึงความสว่างไสว แสงทองแห่งความหวัง เปรียบเสมือนสีของเทียน และดวงดาวที่ส่องแสงในวันประสูติของพระเยซู เราจะเห็นได้ว่าการแต่งตัวของผู้คนและการตกแต่งสถานที่ต่างๆ ในช่วงคริสต์มาสจะประกอบไปด้วยสีเหล่านี้นั่นเอง กาแฟคั่วบด The Coffee Bean Roasting สองสูตรนี้ก็เข้าธีมสุดๆ สูตรเพียวอาราบิก้าซองสีเขียว หอมละมุนกลมกล่อม ดื่มได้ตลอดวัน สูตรเอสเปรสโซ่ซองสีแดง สูตรสำหรับคอกาแฟสายเข้มแบบตะโกน และยังมีตัวอื่นอีกเพียบ คริสต์มาสนี้ไม่มีติดบ้านไม่ได้แล้ว